สวัสดีครับ พี่น้องปองไป สุภูสุคนมาอยู่ในซ่องเสี่ยงเมียงผ้าซวยพี่น้อง สีผ้าไปเฮ็ดลาบเป็ดแซ่บๆนัวๆไปะ สีผ้าไปเฮ็ด กระเทียมตะไคร้ ใบมะกรูดซอยซอยบางๆแล้วก็ข่าอ่อน เอาไปคั่วหอมๆเปิดไฟอ่อนๆพี่น้องคั่ว เริ่มเหลืองแล้วพี่น้อง ไปเดี๋ยวตักใส่ถ้วย หนังเป็ดพี่น้องหนังเป็ดหนังเป็ด หนังเป็ดเริ่มสุกดีแล้ว เอาเอาเป็ดลงเลย อืม ไป เริ่มสุกดีแล้วพี่น้อง <coughs> น้ำมันหลายๆตักไปใส่หม้อต้ม ไปเดี๋ยวพาไปปรุงจักหน่อย ใบมะกรูดทอดบักพริกทอดพี่น้อง ไปทอดหอมๆโอ้โหฟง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 เอา คั่วข้าวคั่วใหม่ๆพี่น้อง หอม ใส่ใบมะกรูดเพิ่มพี่น้องใบมะกรูดน้อยโพด เริ่มสีงามแล้วเบิ่งเบิ่งสิพาไปตำได้อบ่เนี่ย ตำข้าวคั่ว มา อืม ยังหอมเลยพี่น้อง วิธีตำข้าวคั่ว ใส่ลาบ มาพี่น้องมาคนลาบแซ่บๆเบิ่งข้าวคั่วคั่วใหม่เอาข้าวคั่วลงก่อนเลย ข้าวคั่วคั่วใหม่หอมๆใส่ไปเลยช้อนหนึ่ง บักพริกบักพริก บักพริกโอ้เบิดละเทไปเลย เทเบิด ผงชูรส โอ้ ผงชูรส มักน้อยใส่น้อย มักหลายใส่หลายๆ เบิ่งนี่ เครื่อง ใบมะกรูด หอมหอม หอมแขกผู้ใดมักน้อยก็ใส่น้อย มักหลายก็ใส่หลาย ไป น้ำปลา บักนาว บีบบักนาวบีบบักนาว อืม บักนาวจัก หน่วยหนึ่ง โอ้ น้ำคือหน่อยวะ บักนาวน้ำคือหน่อยแท้อืม อืม มาคนก่อนบัดนี้โคเล่โคเล่ เคลียร์ใบขวดให้มันแตกอื้อหือเบิ่งสีเลย สีลาบ อืม อืม ซิมมันจักตอนก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ อืม พอดีแล้วว่ะ ใส่ปลาหน่อยไป อืม นี่ อันนี้ของแซ่บนี่ ของที่ข้าวคั่วทอด เอาห้วยเลย ผสมไปนำกัน ยังแซ่บ ผักตาม ผักตาม ไป ผักตามอืมแซ่บบัง เบิ่งกระเทียมบักพริกทอดนี่ ไปไป สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคนมาอยู่ในช่องเสี่ยงเมียงพาสวยพี่น้อง สิพามาแซ่บนัวกับลาบเป็ด ลาบเป็ดหอมๆเฮ็ดเองแซ่บๆนัวๆต้มผักก็มี โหระพาสลัดน่ะ มะเขือ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวร้อนๆ ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิม มีดาก มีดากอบผมสองดาก ตูดบอกง่ายๆตูดเอิ้นดากมา บ่เว้าหลายมาซอยแซ่บๆนำกันโลด ลาบเป็ดโอ้หอมๆเฮ็ดแซ่บๆเฮ็ดแซ่บๆนัวๆเลย อื้อหือเป็นจั่งใดนะแซ่บคักบ่ อืม อืม เข้าท่าแล้ว เกลือแซ่บ อืม อืม ใบบักกูดทอดนะ อืม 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 อืมหอม หอมเป็ด น้ำร้อน อื้อหือ ร้อนคักอีหลี ใส่ช้อนครับพี่น้องมันค่อย อืม น้ำหอมเลย หอมมันที่ขั่ว อืม อืม ใบมะกรูดกรอบกรอบ อืม อืม มันสดร้อน โอ้โห ลวกแขว อืม มือดากอก โอ้กัดเข่าอ่ะ อืม อืมหอมดีเลย ดากมัน อือแซ่บ อืม อืม ปิดก่อน อืม เนื้อเรื่อง หอม ต้มใส่แบบ ต้มใส่มะขามเปียก อืม ตักน้ำมันใส่น้ำมันขั่วหนังมัน ยังหวนเลย โอ้โห สดชื่นมีแห้งเลย <coughs> น้ำดากมันเบิดน้ำเนาะ ดากมัน ยังไง อืม เบิ่งโลด เปียกๆอยู่ ใส่ส่วนอยู่ ใส่มือมันคุยยาก ใส่ส่วนเนาะ เพราะก็เห็นเป็นตอน อืม อืม น้ำขอบ อืม แซ่บ เว้าบ่ออกแซ่บ <laughs> เออ ส้มๆ พอดี ส้มปลาแหลม โคตรหอม ทอดกระเทียม ทอดทอดขั่ว ตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า เอาไปคั่วแล้วเอามาโรยหน้าหอมๆ อืม อืม <coughs> เหงื่อตัดเลยว่ะ สี่โมงแลง จะห้าโมง เหงื่อสัตว์ อืม หอมนะ เป็ดซื้อมาจากในห้าง หอมกัน อืม น่องมัน ซื้อมาสองน่อง มาเฮ็ด ยังหอม อืม ฮ้อน <coughs> ฮ้อนฮ้อนอ่ะ อืม เห็นแซ่บ โอ้ ได้เห็นโอ้โหคักคักคักแม่ เบิ่งรถ หอม กินข้าวในก็หอมข้าวหนึ่งหลับ อืม น้ำซุปก็นัว สุดยอดเลย ขาดแตะเลือดนี่อำอำเปิ้นอำ ขาดเลือด ใส่เลือดนี่โอ้หอม แซ่บสดเลือดโอ้ย คัก ที่เรียกซื้อเป็ดมา หรือว่าสิข้าว บ่ข้าวเลย หอม อืม ดากนี่ อืม อืมอย่างไร นัว กินแล้วเราจะไปให้งานเนาะ หกโมง ออกไปงาน ไปแล่หมู หอมน้ำซุป ลาบเป็ดสด ลูกโดด เอื้อมออกแล้ว น้ำซุปหอมหอมน้ำซุป ปั่นไทซ่า ดากมันนะ อันนี้อบเอา ขันย่างให้แซ่บ เนื้อยังหลายเนาะ เบิ่งคำสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ย นัว น้ำยังร้อนอยู่เลย <coughs> ตักน้ำมันขั่วหนังใส่ช้อนหนึ่ง โอ้โห ร้อนบ่เซา โอ้ อิ่มเลยพี่น้อง อืม เอาพี่น้องคลิปนี้สิขอลำขอลากันฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้ช่องเสี่ยงเมียงพาสวยและ ใน YouTube ก็ช่องเสี่ยงเมียง Channel แน่เลยครับผม ไป เล็กค้อยประดู่ ไปแล้วครับผม